สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพามาวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับ Master Duel Meta นะครับ เกี่ยวกับ Tier List ปัจจุบันหลังจากที่มีการเปิดวางแพ็คใหม่ไปนะครับผมเมื่อวัน สอง วันก่อนนี้เองนะครับผม โดยอันดับ หนึ่ง ตัว Tier List เนี่ยนะครับผมจะพาวิเคราะห์กันแบบเชิงลึกเลยกับ Deck Tearlaments นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็ลงคลิปเอาไว้แล้วคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่ได้วิเคราะห์ละเอียดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูว่าอ่า list ที่เป็น tier หนึ่งตอนนี้นะครับมันควรที่จะเล่นไปในทิศทางไหนนะครับ เริ่มมาด้วยตัว deck list นี้ที่มีการผสมตัวอ่า Bystial นะครับมาแล้วนั่นเองนะครับ Bystial หรือแก๊ง Bystial ผมก็มักจะเรียกว่า Bystial นะครับ เพราะว่ามันเป็นชื่อที่อ่าคุ้นนะครับ ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนไปเป็น Bystial นั่นเองนะครับผม มากันในส่วนของ Top Main Deck กันก่อนนะครับ ก็ยังมีการใส่ Hand Trap นะครับผมเป็น Maxi นะครับ มีการเพิ่ม Ash Blossom มาด้วยนะครับผม และก็จะมีการใส่ตัว Infinite Impermanence เท่ากับว่าเป็นการเล่น Hand Trap ทั้งหมด เก้า ใบนะครับ เพื่อทดแทนอัตราส่วนนะครับของตัวอย่างตัว Agido นะครับผมตัว Keldeo แล้วก็มูรุระที่โดน limit ให้เหลืออย่างละหนึ่งนะครับจาก banlist ใหม่ทำให้ตัว deck เนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะ มีการผสมนะครับเพิ่มเติม hand trap ได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนตัวนะครับมีการใส่การ์ดอย่าง Super Fusion นะครับแล้วก็ ผมมองว่าการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดที่ไม่จำเป็นนะครับเพื่อนๆไม่ควรที่จะนำมาใส่นะครับเพราะว่า แม้ว่ามันจะเอาไปใช้กับ Tear ได้นะครับแต่ว่า Tearlaments นั้นหากมันตกลงสนามด้วยเอฟเฟกของการ์ดนั้นนะครับผมจะทำให้พวกเอฟเฟกนะครับมันสามารถเกิดต่อได้ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะไม่จำเป็นเลยครับสามารถเพิ่มเป็น อย่าง ดี ดี Crow แทนได้นะครับเพราะว่า ดี ดี Crow จะเป็นค่า cost เพื่อให้ Bystial มันโดดต่อได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ ยังมีการใส่ตัว Triple Tactic Talent อันนี้ขอชื่นชมครับเพราะว่าเป็นเวทมนต์ที่ดีนะครับเพราะว่าพวก Bystial นะครับสำหรับพวก Tearlaments แล้วมีโอกาสนะครับที่จะได้กด Triple Tactic นะครับผม แล้วก็ยึดมอนอีกฝ่ายมานะครับอย่างเช่นถ้าเรายึดพวกมังกร Bystial อีกฝ่ายมาเราก็สามารถขึ้นเป็นตัว Charmer Gloomy แล้วก็ชุบ Bystial Magnamhut ของอีกฝ่ายมาแล้วก็สั่งใช้เอฟเฟกต์นะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถ search Bystial ของเราเองขึ้นมือได้ใน End Phase นั่นเองนี่ก็จะเป็นข้อดีของ Triple Tactic Talent นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมก็ ในส่วนของ deck นะครับก็มีการใส่ สี่สิบ ใบก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากนะครับอย่าง ตัวของตัว deck เนี่ยถือว่าครบครันเลยนะครับมีการเพิ่ม hand trap มาเยอะมากขึ้นนะครับทำให้ตัว deck เนี่ยอาจจะมีใบขัดหรือว่าใบซ้อนเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของ Extra Deck กันบ้างนะครับ ก็มีการใส่เจ้านี่นะครับ อย่างตัวที่มาจากแพ็คใหม่นะครับ ซึ่งจะใช้ monster ที่เป็น เผ่าเดียวกันแล้วก็ธาตุเดียวกันนะครับผม แต่ว่าชื่อต่างนะครับ ซึ่งก็จะสามารถฟิวชั่นจาก Tearlaments เป็นเจ้านี่ได้นะครับ แต่ว่าคือผมก็ไม่ชอบตัวนี้อยู่ดีนะ ไม่รู้ว่าใส่มาแล้วแบบมันจะช่วยให้เราเนี่ยปิดเกมอีกฝ่ายได้มากขึ้นแค่ไหนนะครับ แต่ก็เอามาฟิวชั่นได้นะ เหมือนกับเจ้านี่นะครับที่ใช้ธาตุเดียวกันนะครับ แต่ต่างชื่อกันเท่านั้นเองนะครับ ตัวของอ่า Extra Deck ก็มีการใส่เพิ่มขึ้นก็คือ Spike Spin เนาะเพิ่งมาใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ใช้ monster ที่มี monster level สองนะครับผม หรือว่า level Link Rank นะครับ เอามาเป็นวัตถุดิบนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มันจะสามารถโม่เลเวลสองได้ นั่นก็คือมันจะโม่ตัวนี้นะครับ อย่างตัวเมรุ แล้วก็ตัวนี้เวลามันโดนลงสารจาก effect card มันก็จะฟิวชั่นต่อได้นั่นเอง ทำให้ฟิวชั่นเรียกพวกตัวอย่างเจ้า คิคาลอสหรือว่าอื่นๆได้นั่นเองนะครับผม ต่อมาก็อันนี้ก็เป็นอ่าเป็น sample deck ทั้งสองอันนะครับ ก็ โอเคละนะครับ ผมมองผมมองว่ายังไงจริงๆแล้วไม่ควรใส่จริงๆครับ Super Polymerization นะครับ ไม่จำเป็นเลยจริงๆนะครับผม ยิ่ง เอามาใส่เล่นแบบเนี้ย ถ้าเจอ deck ที่ไม่ใช่เล่น Tearlaments เนี่ย ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย หรือถ้าไปใส่กับ Tearlaments เนี่ย อีกฝ่ายยิ่งชอบเลยมากกว่านะครับผม แต่ว่าถึงแม้ใน Master Duel นั้นจะมี deck ที่หลากหลาย แต่ว่าเราก็ควรให้ความสำคัญกับ deck tier หนึ่งนะครับ เพราะว่า deck tier หนึ่งนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอนะครับผมมากกว่า deck อื่นๆเลยนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกับ deck ตัวที่เราจะได้ใช้นะครับ อย่าง Tearlaments เนี่ยเราไม่ได้เราอาจจะไม่ได้เจอ Tearlaments เราอาจจะได้เจอแบบอื่นนะครับ ผมเลยแนะนำว่าเปลี่ยน Super Poly เป็น ดี ดี โค จะดีกว่าเลย เพราะว่าถ้า ดี ดี โค ทิ้งไปอ่ะเรายังได้เอาเป็นคอร์โดดแมกนามุสน่ะ สมมุติ เราเอา ดี ดี โค ไป move การ์ดอีกฝ่ายหนึ่งสักใบนะครับ แล้วเราก็มีค่าคอร์สให้ตัวแมกนามุสโดดละนะครับ ถ้าเกิดเราเจอ deck อื่นที่ไม่เล่น tier อย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถโดดแมกนามุสได้เลยนะครับ ก็คือแบบ มีวิธีเดียวก็คือต้องโม่ให้มันติดพวกเดียวกันเองอ่ะถึงจะโดดได้นะครับ ฉะนั้นนะผมอยากเพิ่ม percentage นะครับในการโดดพวก Bystial ได้มากขึ้น นี่ก็เป็นคำแนะนำเลยนะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอ่ากับดักเคาน์เตอร์เนี่ยตอนนี้ผมมองว่ามันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับที่ใส่เข้ามาเพราะว่า อ่าพวก Tearlaments ของเรา มันจะโดนรีมูฟออกนะครับจากเอฟเฟกของพวก Bystial อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเวลาใบเนี้ยมันตกลงสารจาก effect card เนี่ย มันสามารถหยิบ Tearlaments ที่อยู่นอกเกมขึ้นมือได้ด้วยทำให้เราวนกลับมาเล่นใหม่ได้นั่นเองนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ Deck List นะครับ ที่เป็นในส่วนของ tier สองครับ Tier สองกับ Spright เนี่ยตอนนี้ผมมองเลยว่าเก่งมากครับผม เพราะว่าตัว Spright เนี่ยแต่ก่อนมันแพ้ Tearlaments อย่างเห็นได้ชัดครับ แต่ตอนนี้มันไม่แพ้แล้ว เพราะว่ามันมีพวกบิสอ่า Bystial นะครับผมเข้ามาช่วยด้วยนั่นเอง แถมยังมีการเล่นผสมกับบีเวอร์นะครับได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โดยหลังจากที่มันมีการออกการ์ดอย่างเจ้าตัวอ่า Spike Spin นะครับผม ก็จะสามารถเล่นต่อได้นะครับ แต่ list นี้ list นี้ผมแปลกใจจังไม่เห็น Spike Spin เลยนะครับ หรือว่ามันมันเล่นกับคนอ่ามามาดู list สองดีกว่า list สองมี Spike Spin นะครับ เพราะว่า Spike Spin เนี่ยเวลามันอ่าทำการลิงก์สำเร็จเราก็จะไปโม่เจ้า Nimble Angler นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้ามันลงสารจากมือหรือ deck นะครับ มันสามารถ Special Monster นะครับอ่าที่เป็น monster level สาม หรือต่ำกว่านะครับ Nimble สอง ตัวจาก deck ยกเว้นตัวมันเอง ซึ่งเวลาเราเล่น Spright เนี่ย monster level สอง มันเยอะอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถต่อเป็นตัวอ่า Spike Spin นะครับ แล้วก็โม่ จากนั้นโม Angler ก็จะเป Nimble Beaver มาจากในกองได้ สอง ตัวนั่นเองนะครับผมมากสุดนะครับ ก็ทำให้ Spright เนี่ยมีก๊อกซ้อนแล้วก็มี interrupt เพิ่มเติมครับ แล้วก็ตัว deck เนี่ยยังจะสามารถสร้าง combo ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ตั้งบอร์ดเป็นลิงก์นะครับ หรือว่าเป็นตัวอ่า Exceed นะครับผม ก็จะมีตัวที่แนะนำอยู่เยอะเลยนะครับ อย่างตั้งเป็น ไอ พี Masquerena ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ deck นี้ใส่เฮอร์เล่ามาด้วย นั่นเพราะว่าเขามีการใส่ tuner อย่างเจ้าตัวนี่ครับเมลฟี่พินนี่นะครับ ก็จะไปเล่นตีผสมนะครับผมสามารถเล่นคู่กันได้นะครับผม แล้วก็มีการ synchro จากมือด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีตัว Swap Fox นะครับผมที่เอามาทิ้งนะครับสาเหตุที่เขาใส่ Anchor สองใบนะครับ เพราะว่าเป็นค่า cost ให้ Swap Fox ได้ด้วย Swap Fox ถ้ามันทิ้งธาตุน้ำมันจะสามารถโดดได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เจ้า Anchor สามารถ โดนทิ้งจากตัว Swap Fox แล้วก็เอฟเฟกก็จะเกิดต่อสามารถสเปรย์ตัว Beaver มาจากกองได้ต่อด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีการใส่เอเวอรี่มาถึง สาม ใบ ใบนี้ก็เป็นใบที่แนะนำนะครับ เพราะว่า Tearlaments เนี่ยโดนใบนี้ถือว่าแพ้ได้เลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างอื่นๆก็จะมีกับดักใหม่อย่างตัว Spike Double Cross นะครับผมที่มีเอฟเฟกนะครับ สามารถเอา monster อีกฝ่ายนะครับผม เปลี่ยนการควบคุมนะครับผมมา ที่ตัว Link Zone นะครับ หรือว่านำ monster นะครับ อีกฝ่ายนะครับ เอามาใส่เป็น ไส้ให้กับ Exceed ของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับผม โดยจะต้อง target monster บน field หรือว่าในหลุมอีกฝ่ายเพื่อสั่งใช้งานเอฟเฟกนะครับผม แล้วก็ อื่นๆนะครับก็จะ ไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าใบที่เพิ่มมาใหม่ก็จะเป็นเจ้าพวก Nimble นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับ Extra Deck ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว tier สามกันบ้างนะครับ deck ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยกับ Branded Despia นะครับผม เพราะว่าเล่นคู่กันนะครับกับพวกทีมฟิวชั่นอย่างพวก อัลบัสนะครับผม แล้วก็มีใบใหม่อย่างคาเทเชียนะครับ ที่มีเอฟเฟกสั่งฟิวชั่นนะครับจากบน field นะครับหรือว่าบนมือได้นะครับทำให้ตัวนี้เป็นใบที่จะต่อบอร์ดอัลบัสได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เจ้านี่นะครับตัวดุกดากอนที่เวลาอาเชฟิวชั่นสามารถส่ง monster level หกนะครับผม อ่าหรือว่ามากกว่านะครับธาตุมืดหรือแสงนะครับจาก deck หรือ extra deck ลงสุสานได้ ก็สามารถไปโม่นะครับผมใบอื่นๆ เพื่อมาต่อ combo ได้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับผม แล้วก็ทีมนี้มันจะเป็นทีมที่เล่นผสมกัน เนื่องจากว่าอ่าพวกอย่างตัว อัลเบียน The Banded Dragon เนี่ยนะครับ เวลาลงสุสานก็จะสามารถเซตการ์ดเวทหรือว่ากับดักใบใหม่อย่างเจ้า Branded Beast นะครับผมหรือว่า Branded Regain เพราะว่ามันก็ติดชื่อเหมือนกันนะครับทำให้มาเล่นคู่กันได้ง่ายอย่างมากนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัว deck อันนี้ เท่าที่ผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ยผมมองว่า มันยังมีใบที่ ไม่สมควรใส่นะครับ อย่างเจ้านี่ ผมมองว่ามัน ไม่ค่อยจำเป็นหรือเปล่าครับ เพราะว่าบางทีมันไม่ต้องไปกดเวทใบนี้ก็ได้นะครับ เราควรที่จะแบบ เอาไปใส่ใบอื่นเพื่อเพิ่ม interrupt ได้มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ผู้เล่นท่านนี้ก็ใส่ hand trap มาแค่เป็น Maxi Ash แล้วก็พวก b i s e t ก็เป็นเหมือน hand trap อยู่แล้วจากที่ผมเคยแนะนำบ่อยๆนะครับผม ก็มันเอาไว้สู้หรือว่าเอาไว้ฆ่าเทียร์เมนโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ยังมีการใส่ Super Fusion อีกแล้วนะ จริงๆไม่ค่อยแนะนำครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยครับ เจอเทียร์เมนเนี่ยยังไงก็ไม่ไหวนะครับ อีกฝ่ายจะได้อ่า advantage เพิ่มนะครับผม แล้วก็ list อันที่ สอง ก็ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ชอบใส่ Super Fusion กันจริงๆนะครับ ใน ในตัวอ่า Master Duel เนี่ยนะครับผม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของถัดไปนะครับ ก็จะเป็น Full Wonderlist นะครับผม กับตัว deck ที่ไม่ได้รับผลกระทบนะครับ จากพวกมืดหรือแสงนะครับ ฉะนั้น b i s t e d ทำอะไรพวกมันไม่ได้นะครับผม อ่า list ก็มีการลดนะครับผมอย่าง b y Search Field Terraforming ที่โดนแบนไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงเล่นได้อยู่ดีนะครับ มีการใส่เจ้าตัว Jack in the Hand นะครับ แต่ว่า ผมแนะนำเป็น Small World นะครับ เผื่อเพื่อนๆเนี่ยอยากลองเอาไปเล่นมันจะ search การ์ดอย่างโรบิน่าได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมมีโอกาสติดได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มไหจั่วมาเยอะอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะจั่วได้ Small World คู่กับนกอีกใบ เพื่อให้เป็นค่า cost ให้ Small World search โรบิน่าได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีการใส่รอยฉีกนะครับ แล้วก็ มีการใส่เอเวอรี่มาตรงนี้ดีเลยครับทำให้เราเนี่ยนะครับมีใบเคลียร์แต่ว่าใบที่ไม่แนะนำก็จะเป็นตัว Dimensional Fissure หรือว่ารอยฉีกนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราได้เริ่มหลังเนี่ยมันจะดีไหม เพราะว่าผมให้ความสำคัญกับการ ใช้การ์ดอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ สมมติว่าใบเนี้ยนะครับเราเริ่มหลังเนี่ยเราก็เหมือนไม่ได้ใช้มันนะนะครับ เราควรที่จะจัด deck ที่มันได้ใช้การ์ดได้ทุกใบนะครับ แบบนี้มันแอบแบบมองว่าเราได้เริ่มก่อนนะครับผม แล้วก็ list สองก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ เดี๋ยวเราไปดู deck ถัดไปกันเลยนะครับ กับ deck ลิกะนะครับผม ลิกะนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ครับ เพราะว่า deck นั้นไม่มีธาตุมืดและแสงเลย ส่วนมากก็จะเป็นดินน้ำแล้วก็ธาตุลมนะครับ เพราะว่าเล่นผสมกับทีมอย่างอาร์ทีเลียนคิงเลกูรัสนั่นเองนะครับ มีการผสมกับซันซีสมาด้วย เพราะว่าซันซีสนั้นเป็น combo one card ที่จะสามารถสเปรย์พวกพืชนะครับผมจาก deck ได้ง่ายเลย แล้วก็ตัว deck นั้นมีรูปแบบการเล่นในการ ใช้ monster นะครับอีกฝ่าย sac เป็นค่า cost นะครับ เพราะว่าเวทมนต์ใบใหม่อย่างลิกะคอนคอนนั้นทำให้ตัว deck นั้นสามารถเพิ่ม Advantage นะครับในการทำ combo นะครับผมได้ง่ายยิ่งขึ้น แถมเราไม่ต้องเสียของเองนะครับ เราใช้อีกฝ่าย sac เอาเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับ รวมถึงยังมีการใส่เลกูรัสมานะครับ ก็จะเพิ่ม negate นะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้ง negate แล้วก็มีการตั้งบอร์ดนอก turn นะครับ แล้วก็ยังมีกับดักหมอบอยู่นะครับ แล้วก็ deck นี้มันเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับผม โดยการจะมีของคืนอย่างลิกะพีโทนะครับ ตัวนี้มันสามารถโดดจากหลุมใน end phase ได้ด้วยนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะมีของนะครับไว้เล่นตาถัดไปได้แน่นอน รวมถึง turn ละครั้งมันสามารถเพิ่มลิกะจากใน deck ขึ้นมือได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็น deck ที่เป็น type midrange ที่ผมชอบนะครับผม deck นี้ การใส่ hand trap ก็จะยังมีเป็น Ash นะครับ Ash Blossom Maxi แล้วก็เป็น Infinite Impermanence นะครับผมก็ส่วนมาก hand trap นะครับผมทั้ง สาม ใบนี้นะครับใส่ให้เต็มที่เลยนะครับ เล่น hand trap เก้าใบก็พอแล้วนะครับผมเพราะว่าเป็น hand trap คลาสสิกนะครับ แต่ถ้าอยากเพิ่ม Bystial ใน deck นี้ถามว่าเพิ่มได้ไหมเพิ่มได้นะครับ โดยนำการ์ดอย่าง e v e r y Mat ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ ไปใส่พวก Magnamhut แทนนะครับผม ก็จะสามารถเอาไว้สู้กับเทียร์ได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับตัว deck ลิกะนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่น่าสนใจนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็เป็น Exosister นะครับ เป็น deck ม้ามืดที่ผมบอกเลยว่าสมควรนำมาเล่นเคาน์เตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทเลเมนต์ไม่ว่าจะเป็นบิสเต็ดเนี่ยนะครับ เอามาสู้ได้อยู่นะครับผม แต่ถ้าเป็นบิสเต็ดก็อาจจะแพ้เรื่องพลังครับ เพราะว่าบิสเต็ดมันสามารถโดดมาล่อได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเทเลเมนต์นั้นโดนเข้าไปนะครับ ผมมองว่ามีโอกาสที่จะแบบ ไม่สามารถเล่นต่อได้เลยนั่นเองนะครับผม ตัว deck เป็นรูปแบบการเล่นประเภท Exceed นะครับ มีการเล่นนะครับมัลฟาเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ตั้งบอร์ดเป็นพวกมิคาเอลิสที่สามารถรีมูฟแล้วก็มิคาเอลิสก็สามารถ search กับดักที่เก่งๆ อย่างตัว Exosister Litania แล้วก็ Vadis นะครับ อันเนี้ยเป็น optional choice เลยนะครับ เป็นอีก deck หนึ่งที่ว่า เออ ถ้า ถ้ายังไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะ อันเนี้ยน่าสนใจนะครับ เล่นได้เลย แล้วก็ตัว hand trap ที่เพิ่มเข้ามาก็ยังมีพวก Ghost Reaper นะครับ เพราะว่าใส่ตัวเทเลเมนคิคารอเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันบอกว่าทิ้งตัวนี้นะครับ จากมือนะครับ ถ้าอีกฝ่ายควบคุม monster มากกว่านะครับทำการเปิด Extra Deck ของเราหยิบการ์ดมาหนึ่งใบ แล้วก็ตรวจสอบ Extra Deck อีกฝ่ายนะครับ ถ้ามีการ์ดเหมือนที่เราโชว์ให้ดูนะครับ ให้รีมูฟออกนอกเกมทุกใบเลยนะครับ ก็จะเป็นใบที่เอามาฆ่าเทียร์เมนโดยเฉพาะนั่นเองนะครับ มีข้อเสียอย่างเดียวก็คือเป็นทีมที่ต้องล็อกให้เล่นกับเผ่าตัวเองนะครับ ไม่สามารถไปผสมกับอย่างอื่นได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าไปผสมก็ไม่ค่อยเก่งครับผม ต่อมาก็จะเป็นอ่าฟอสโซเทนยี่นะครับ อีกหนึ่ง deck ที่ยังเล่นได้นะครับ ก็เป็นการผสมทีม hand trap เพิ่มเติมอย่างใส่พวกบิสเตดเข้ามานะครับผมก็จะมีแมกนามุสนะครับ แล้วก็จะมีดรีเฟิร์มแล้วก็จะมีเบล deck นะครับผม ซึ่งตัว deck เนี้ยบอกได้เลยว่ามันเล่นได้ทุกๆ meta อยู่แล้วนะครับ เป็น deck ที่เล่นง่ายนะครับผม เหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ แล้วก็เป็น deck midrange ที่ดี ยิ่งถ้าเพิ่มพวกบีสเตดมาอย่างเงี้ยนะครับ บอกได้เลยว่าตัว deck เนี้ยมันจะเก่งนะครับผมอย่างมากเลย สู้กับได้ทั้ง tier หนึ่ง tier สองนะครับ เป็น deck ที่ทั้งเริ่มก่อนและเริ่มหลังนี่ก็เก่ง แล้วก็ถ้าเกิดมีบิสเตดเข้ามาเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าตัวเทเลเมนต์เนี่ยนะครับผมก็จะเล่นได้ยากนะครับ แล้วก็ตัว deck เนี่ยมันมีประมาณสอง interrupt แล้วก็มีท่ายิงบอร์ดด้วยนะครับเก่งเลยนะครับสำหรับ deck นี้นะครับ ก็เพียงแค่เพิ่มบีสเตดเท่านั้นเลยครับเพื่อนๆ บอกเลยว่ามันเก่งมาก ผมก็ชื่นชอบ deck ซอโซอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็น Dragon Link นะครับ อีกหนึ่ง deck ที่ผมเนี่ยมักจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับผม โดยถ้าหากว่าใครยังไม่รู้แนวทางการเล่นเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีวิดีโอนะครับผมเกี่ยวกับพวกมันอยู่สามารถลองไปดู combo แนวทางได้นะครับ โดยผู้เล่นท่านนี้จะเป็น หกสิบ ใบนะครับ แล้วก็ใส่พวก Bystial มาเต็ม max เลย ถือว่าถ้าเกิด Tearlaments เจอเนี่ยถือว่าโชคร้ายนะครับ เพราะว่า deck เนี่ยมันเอาไว้ฆ่าโดยตรงเลย แล้วก็มาเล่นควบคู่กับพวก deck มังกรอย่าง Dragon อ่า Rocket ได้ดีมากครับผมไม่ว่าจะเป็นตั้งบอร์ดแล้วก็การทำตัวเฮเลติกนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้ามัน สังเวยนะครับ ก็สามารถดีดอีกฝ่ายแล้วก็สเปรย์มังกรได้ด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นสเปรย์พวกแมกนามุสหรือว่าอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ list หกสิบใบนี้เป็น deck list ที่ดีมากๆนะครับ ผมชอบเลยนะครับ ก็ลองเอาไปดูเป็นแบบอย่างกันได้นะครับผม ก็วันนี้ก็จะจบไปแล้วนะครับสำหรับตัวการมารีวิวแล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวก deck Master Duel นะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่า meta ตอนนี้ยังไง Tearlaments ก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ เล่นสัดส่วนตามนี้แต่ว่า decklist อันดับหนึ่งไม่ต้องไปจัดตามที่ผมบอกนะครับ เอาตามที่ อ่ะไม่ต้องไปจัดตามไอ้ที่มันบอกนะ เอาจัดตามที่ผมแนะนำไปดูนะครับ ลองเพิ่ม hand trap ไปเพิ่มเติมนะครับ อันเนี้ย Super Fusion ไม่ต้องใส่เลยผมแนะนำเลยนะครับ ยิ่งเจอกับ deck tier สองอย่าง f u n d e l i s อย่าง ซอโซเนี่ย ฟิวชั่นไม่ได้ด้วยแน่นอนนะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับ หากว่าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด Subscribe นะครับผม แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆ แล้วก็อยากให้คนอื่นดูก็กดแชร์ได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ